แล้วนี่คือ สาม สิ่งที่คุณต้องรีบทำเมื่อได้กลับมาคุยกับแฟนเก่าครับ ข้อที่หนึ่งครับ อย่าอ่านใจซึ่งกันและกันนะครับ หรือทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เวลาที่คุณได้กลับมาคุยกับแฟนเก่า หรือได้กลับมาปฏิสัมพันธ์กับแฟนเก่า เก้า ใน สิบ คนนะครับที่ทำแบบนั้นนะครับมักโดนแฟนเก่าดองแชทเหมือนเดิมนะครับหรือถูกแฟนเก่ามองเป็นของตายในท้ายที่สุดครับ ข้อที่สองครับเวลาได้กลับมาคุยกับแฟนเก่า ให้แสดงกิริยาท่าทีหัวเราะมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น happy ending มากขึ้นครับเพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้น และจะทำให้เขาเสียดายเรามากขึ้นนะครับและมันเปลี่ยนมุมมองของเขาครับจากการที่สมัยก่อนมองเราเป็นของตาย แต่ตอนนี้กลับมองว่าเราเป็นของเป็นที่ดูน่าสนใจมากขึ้นครับ ข้อที่สามครับให้แสดงการขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เขาจะพยายามไล่ล่าเรา เวลาที่คุณทำแบบนี้ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่นครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะ ตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่าสุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือศูนย์บาท ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ